วิธีใช้งาน ChatGPT ที่หลายคนยังไม่รู้มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้ ChatGPT นั้นมีประโยชน์เหนือชั้นกว่าปกติ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การที่เราจะใช้งาน ChatGPT ให้ได้คำตอบอะไรนั้น เราสามารถที่จะสั่ง ChatGPT ให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับเราได้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่ ChatGPT สมมุติว่าเราบอกให้เป็นไกด์พาเที่ยว แล้วเราจึงค่อยถามคำถาม สมมุติเราให้บอกสถานที่ที่สวยที่สุดในประเทศไทย เราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้คำตอบที่แตกต่างจากธรรมดาค่ะ หรือเราจะบอกให้เป็นในหลากหลายอาชีพก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เป็นผู้ทำคอนเทนต์ใน TikTok เราก็พิมพ์ลงไปได้เลย แล้วค่อยถามคำถาม เราก็สั่งให้ช่วยทำคอนเทนต์ TikTok ให้เราด้วย ก็จะเป็นผู้ช่วยที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะถนัดใช้ภาษาไทย เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตามครู Vicky มีสาระดีๆมาบอกค่ะ